งานตัวนี้เป็นผ้าวาดนะคะ มีคนสั่งตัดแล้วเร็วมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็เร็วเหลือเกิน งานเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ลูกค้าสั่งตัดเลยเดี๋ยวเปรี้ยวให้ดูนะ งานตัวนี้เป็นผ้าวาดมือหรืองานแฮนด์เมดของทางร้านนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ มีอยู่แค่ผืนสองผืนแค่นั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ แล้วดูความสวย บอกเลยใครได้งานตัวนี้ไปนะ สวยมาก ราคา 1,200 บาทนะคะ ค่าตัด 500 นะคะ 1,700 บาท สวยมาก งานแบบสุดอะตัวนี้นะคะ แล้วก็แมทกับเสื้อได้หลายสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีน้ำเงิน ได้เยอะมาก สีคือเยอะจริงๆค่ะ สีได้ตามดอกเลยนะ เหลืองก็ได้นะ เหลือง เขียว เขียวก็ได้เนี่ยเขียวนี่ก็ได้เนาะเนี่ย เขียวนี่ก็สวยเห็นไหม ได้สีเยอะมากเลยนะคะ คุ้มมาก ใครที่แบบว่าหาไปใส่กับเสื้อหลาย ๆ สีนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย คือคุ้มจริง ๆ ค่ะ ผ้าอย่างเดียวนะคะ 1,200 บาท แล้วเดี๋ยวไปดูสีท้ายคลิปนะเป้มีสีให้ดูนะ มีอยู่ 5 สี ลูกค้าสั่งตัดแล้วสวยจริง ลูกค้าท่านนี้คือโชคดีมาก รอรับสินค้าได้เลยจากกรุงเทพนะคะ ได้ผ้าสวยๆไปเลย สวยมากดูค่ะ